สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมารีวิวกระเป๋าใส่ไก่ต่อนะครับ กระเป๋าใส่ไก่ต่อร้านบังดุลนะครับ จะเป็นสี ลายพรางนะครับ จะเป็นลายพรางนะครับผม จะมีรูระบายอากาศด้านข้างนะครับ จะมีรูระบายอากาศด้านข้างไก่นะ ด้านใต้ท้องไก่ก็จะมีรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับ มีช่องเปิดปิดหน้าได้นะครับ ช่องเปิดปิดหน้าได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีซิปด้านหน้านะครับ มีซิปด้านหน้า ซิปไก่ออกด้านหน้านะครับ เชือกสีเขียวนะครับ เชือกแขวนนะครับ แล้วก็ ช่องใส่ไก่นะครับ ด้านในเราให้ดูด้านในนะ ด้านในกว้างนะครับ ด้านในกว้าง โล่งสบายใส่ไก่ ไม่ร้อนนะครับ ใส่ไก่ไม่ร้อน โล่งสบายนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ ไก่อยู่สบายนะครับ โล่ง แล้วก็ช่อง เสียบหลักตรงนี้นะครับ ช่องเสียบหลัก แล้วก็ช่องใส่บ่วง มีหลายช่องนะครับ มีหลายช่อง มีซิปด้านบนนะครับ ใครสนใจกระเป๋าใส่ไก่ต่อร้านบังดุลโทร 0937730398 นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรผมเลยนะครับ ใครสนใจก็มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม สวัสดีครับ